สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะจ้าอ่าต้อนรับเข้าสู่ Sasa Channel นะจ้าเดี๋ยวมื้อนี้หนูสิมาเว้าอ่าเรื่องอ่าฟลอริดาลอตลอตโต้ให้ฟัง ที่มันเป็นหวยขูดแหมพี่น้องแล้วหนูสิโชว์ให้เบิ่งว่ามันสิถูกบ่แต่ว่าอยู่นี่เขาขายได้ทุกมื้อเลย มีขายทุกมื้อเราไปซื้อนำตู้ได้เลยจั่งซี้น่ะ แต่ว่าเช่นมื้อนี้อ่านำนำพวกอ่าปั๊มน้ำมันพวกอิหยังจั่งซี้มีขายจั่งซี้นะสิมีได้ทุกมื้อเลย <laughs> เดี๋ยวสิเอาให้เบิ่งว่ามื้อนี้หนูสิถูกบ่หนูมักเล่นมันเป็นแบบว่าอันเอ่อเอิ้นว่าหยังอะความฝันของหมู่บ้าน <laughs> ความหวังของหมู่บ้านจั่งซี้นะเดี๋ยวสิมาให้เบิ่งว่ามันเป็นจั่งใดเนาะโอเคเด้อเดี๋ยวสิพาขูดเลย ขูดสดสดเลย นี่เด้อ นี่ เห็นบ่อันนี้เขาเอิ้นว่า Gold Rush Gold Rush ตัวนี้อ่าแผ่นละสองเหรียญแผ่นละเหรียญตัวนี้ อันนี้แผ่นละเหรียญมันสิมีหลายราคาพี่น้องมันสิมีสองเหรียญเหรียญหนึ่งจั่งซี้นะอันนี้คือขูดเห็นบ่มันสิมีทุกมื้อเลยเราไปเราไปซื้อได้เลยนำปั๊มน้ำมันนี่มันมีหลายอย่าง อันนี้คืออย่างหนึ่งนะ อันนี้คือ Gold Rush อย่างหนึ่งมันสิมีห้าบาทสิบอ่าห้าเหรียญสิบเหรียญหนึ่งเหรียญสองเหรียญจั่งซี้นะก็สิมีเลขที่เราสิขูดอยู่ตรงนี้แล้วถ้าเราถูกมันก็สิอยู่ตรงนี้ โอเคแล้วหนูสิขูดให้เบิ่งอันนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่งอันนี้คือมาใหม่ อันนี้เป็นแบบอ่าเอิ้นว่าหยังนี่อันมันต้องถูกทั้งเบิดอ่าตองสามจั่งซี้นะต้องสามตัวต้องเป็นตองจั่งซี้นะจั่งสิได้โอเคแล้วสิเอาให้เบิ่งอันนี้อันหนึ่งอันนี้อีกอันหนึ่งอันนี้ก็อีกคนละอย่างกัน อันนี้มันคือเป็นแบบอ่ายามเราขูดแล้วอะต้องได้อิหยังวะนี่เออต้องเป็นสีแดงเลขเจ็ดต้องเป็นสีแดงสามตัวคิดว่านะ ต้องเป็นเลขสีแดงทั้งสามตัวจั่งสิได้ป๊าดแล้วก็อันนี้ อันนี้มาใหม่เอิ้นว่า Cash Deluxe นี่ อันนี้คนถูกหลายเดะนี่ เดี๋ยวสิลองขูดเบิ่งมื้อนี้อ่า อันนี้เอิ้น Powerball Powerball อ่า Powerball เขาสิมีหมุนอยู่เรื่อยๆพี่น้อง อย่างเช่นตัวนี้เขาสิหมุนเป็นอ่าวันเสาร์เอามันหมุนแล้วตัวนี้ อันนี้วันเสาร์วันเสาร์ที่สี่ที่ผ่านมานี่เดี๋ยวสิตรวจ อันนี้สิตรวจ Powerball ของฟลอริดาอย่างเดียว อืมอันนี้เป็น อันนี้เป็นเมกานี่บ่แม่นน้อยๆเด้อยู่ในมือนี่ <laughs> นี่แหละจ้ะแล้วที่ขูดให้เบิ่งตอนนี้ล่ะซอยลุ้นซอยลุ้นต้องลุ้นนี่การขูด นี่เลย ขูดตัวใดก่อนตัวนี้เนาะ อันนี้อันนี้คือบ่ได้ไปซื้อเอง อันนี้คือแฟนซื้อมาให้ปกติแล้ว อ่า เวลาหนูไปซื้อของสิหนูจะซื้อเองนะซื้อเองเลย มักแฮง นี่ มันก็สิมีเลข หนึ่ง สิบแปด ยี่สิบเอ็ด สิบ ถ้าเกิดว่าเฮาถูกมันก็สิมีอยู่ในนี่ โอเค แล้วสิขูดให้เบิ่ง ลุ้นลุ้นลุ้น โอ้ย เขาบ่ให้เด็กน้อยต่ำกว่าสิบแปดปีเล่นเด้พี่น้อง ตอนแรกบ่คือบ้านเฮาแบบเออเด็กน้อยบอกเลขอิหยังซี้บ่ได้เดะอยู่นี่มันสิเป็นแบบ ถ้าสิเฮ็ดก็คือลักให้ลูกเฮ็ดเอาจั่งซี้นะ เอา สิบห้าสิบแปด กินแห้วอีกแล้ว อันนี้คือกินแห้วนะคะ อันนี้หาเหรียญกินแห้ว ขูดออกมาแล้วแล้ว คือบ่มีตัวเลขที่มัน ที่มันถูกพี่น้องนี่ หนึ่ง สิบแปด ยี่สิบเอ็ด สิบ หนูบ่มีเลขใดที่ถูกเลย เพราะว่าเลขนี้ที่เขาให้เรานี่เลขนี้คือ win win number เด้อนี่ อันนี้จะเป็นแบบเลขที่เรามาลุ้น บ่มีสรุปคือใบนี้บ่บ่มีบ่ผ่าน I don't have like this ต่อใบนี้เด้อ งงมากกับตัวนี้ เพราะว่าตัวนี้มันเป็นมาใหม่หนูก็บ่รู้คือกัน ว่ามันคือจั่งใด Seven เออ อันนี้ถูกละ อ่า word black showing red simple Oh, what is this?
No, that one's for the bingo.
เอออันนี้เป็นปิงโก อันนี้คาร์ลอตเล่นนี่หนูเฮ็ดบ่เป็นดอกงงมากเลยนี่เลขหลายแฮง เอาสรุปถูกใบเดียว สรุปคือถูกใบนี้ใบเดียว เห็นบ่ สิบหก สิบหก ได้แค่เหรียญเดียวขึ้น อืม เนี่ยค่ะ นี่ล่ะพี่น้อง อันนี้คือเขาเอิ้นว่าหวยขูดเด้อหนูเอามาให้เบิ่งดิเห็นบ่เป็นหวยขูดครับ แบบมันเป็นการแบบว่า อ่า เอิ้นว่าหยังอะ ลุ้นลุ้น มีลุ้นมีลุ้นช่วงเช้าๆจั่งซี้นะเห็นบ่หวยขูด คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้เด้อจ้าบ่มีแนวอ่าเอามาให้เบิ่งแต่ว่าอันนี้มันก็เป็นสิ่งที่
Do you want to know?
เอ่อคนอยู่นำหมู่นี้เขาเจ้าเฮ็ดตลอดจั่งซี้นะ มัน ก็ส่วนมาก
So, I've been thinking about you.
ล่ะพี่น้องเจ็ดสิบแปดสิบเปอร์เซ็นต์ของคนอยู่นี่เขา เจ้าก็ลุ้นเนาะผู้ใดสิ
And I think you have to listen. Because
อยู่ด้วยชีวิตแบบลุ้นๆบ๊ายบาย